สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้าครับ มาดูครับว่า พ่อใหญ่จะไปไหนกันนะครับวันนี้ จะเป็นพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับกับ แม่พังทอง สมเขียวกับพี่เซมนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น คุณตาลุนกับคุณตาตุ๋ยนะครับมารอทำพิธีนะครับเส้นประกำนะครับ นี่ก็เป็น พายงานพ่อใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็น ผู้จัดการนะครับ ที่จะ เกษียณนะครับ นี่ครับ ครับ อืม โอ้ดูครับมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ ครับ ความหล่อนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับ อ่าดูครับ โอ้ โอ้นี่ครับอันนี้ก็ ทางซ้ายสุดของเรานะครับที่เดินกำลังเดินเข้ามาก็จะเป็นพายเบนซ์นะครับ
มามาพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับเชิญเชิญ
นี่ครับ โอ้ก็จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะเริ่ม พิธีนะครับ
ขอคุณพระประทานพรให้แก่ลูกและแก่หลานและแก่บริวารทั้งหลาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งหลาย ในวันนี้เป็นวันราชการของท่าน หัวหน้า พัฒพัฒพัฒกรท่านเกษียณข้าราชการ จะกลับบ้านกลับช่องอยู่กับลูกกับหลานบ้านกับเรือนของท่านขอให้ท่านโปรดเมตตาการุณาแก่ท่านเออไปที่ไหนทางไหนก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอตามประกรรมช่วยกันขอคุณพระจงรักษาเทวดาจงคุ้มครอง
อ๋ออันนี้ก็ นี่ครับ น้องบัวบานครับ พามาให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อ่า
สาธุสาธุสาธุพระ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 เอาพระผู้เนี่ยอ่าหัวหน้าสวนสัตว์ อ่า ผู้จัดการเราสิ้นวาระแล้วเราเราลาจีแล้วเราอายุหกสิบ สิ้น อ่าอายุขัยก็อายุ ข้าราชการอย่าจะกลัวบอลกลัวตีอย่าจะกลัวสุดกลัวแสขอให้กลัวกลัวอาจจะเอ็มแต่กลัวสลายแต่เราลองกันจีทีแล้วก็ช่วยคุ้มครองก่อนเจ้าที่เคยกลัวนี่ก็อ่อนมนต์ช่วยปกปักรักษาก่อนเจ้าแผ่บุญเราโตทำมาค้าขึ้นกลัวดุกลัวดีก็อ่อนกลัวก็เอ่อกลัวกลัวอาจจะเอ็มมังมีสีสุขก็อ่อน ก็ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเอ่อก่อนเจ้าในกลัวอาจะเอ็มจีดูคือผู้จัดการเราเราอ่า สิ้น เกษียณเกษียณอายุข้าราชการแล้วเราอยู่อาจีสุขจีแซ่ทีแล้วก็อ่อนปูอจอเอ็มมังมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนจีพิจารณาก็ไอ้บุญนะจีดูจะเราถึงเราตีจ้าโดยจ้าดะเนี่ยดู
ช้างของฟูจินะครับเชือกนี้ช้างของฟูจิ ฟูจิไปเลี้ยงทุกวันนะครับนี่ จันทร์ถึงศุกร์นี่ฟูจิไปเลี้ยงทุกวันนะครับ <laughs> น้องทองเพชรนะครับก็ช้างของควานบอยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นน้องนาโนนะครับ ฮะ เอาตัวน้อยนี่ชื่อยังอยู่นี่ไหม โอ้แล้วก็มีพัง พังเจี๊ยบนะครับของควานเอ็มนะครับ ก็จะเป็นน้องมิ่งมงคลนะครับ อ่า มงคล นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นทางช้างงานะครับ จะเป็นพายเทวฤทธิ์นะครับ พายเทวฤทธิ์ พายนมสุรินทร์นะครับ พายโคก พายทองคำนะครับ ก็พายหนุ่มเสกพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับ ก็พายงามพี่เซมนะครับ พายเบนซ์พายน้ำโชคพายป๋องนะครับแล้วก็พายเอกสิทธิ์นะครับ ช้างงานะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นช้างช้างพังนะครับ โอ้ดูครับ โอ้ดูครับ โอ้ เสียงนี้ฟังไม่ออกเลยครับว่าเชือกไหนเป็นเชือกไหนนะครับ
เสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกลับเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ทำไม
กลับกันดีแล้ว ก็จะเป็นพิธีเสร็จพิธีแล้วนะครับ
เสร็จเสร็จพิธี
อืม
แล้วเขาอยู่เขาจะถ่ายรูปข้างนู้นละ
อ่านี่ก็ กำลังจะทำการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป เก็บไว้นะครับ ด้านมุม มุมสูงนะครับ ครับก็จะเป็น ท่านผอ.นะครับ ก็จะเป็นอ่า ตาตุ้ยนะครับ ตาลุนนะครับแล้วก็ จะเป็นทาง ผู้หญิงนะครับแต่งชุดชาวกรวยนะครับ
ยกมือแล้วนะ เข้าใจปะผมยกมือแล้วนะพี่ ถึงจันไม่ไปหรอถึงจัน
อ่านี่ครับ ก็จะเป็นทางชาวช้างนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นอ่า พิธีใน ในอ่าโดมนะครับโดม อ่าลงแสดงลานแสดงช้างนะครับ ส่วนตรงตรงนี้ก็ของช้างก็น่าจะเสร็จภารกิจแล้วนะครับก็จะ น่าจะแยกย้ายกัน ก็น่าจะแยกย้ายกันไปอ่า เอ้ยฝากไปด้วยรองเท้าผมอยู่ทั้งรถ ก็น่าจะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ อ่า
ไปดีครับ อยู่ไหนครับ
โอ้
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
เขาจะเข้าเมือง ถ่ายเลยถ่ายเลยขออนุญาตขออนุญาตถ่ายเลย
ครับ
ตรงกลางเนี่ยตรงกลาง
เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ ถ่าย
โทษที
อ่าครับยืนตรงกลางครับเข้าไปตรงกลางระหว่างช่องกลางเลยครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ
ปีกี่ปีก็ยังเสียวอยู่
โอ้ดูภาพนี้สวยมากเลยครับ อ่า ครับ อ่า
มีทุกโลกเลยคุมน้ำหนัก ตำรวจ
<laughs> อ่าครับ ให้บริการถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะได้เดินทาง กลับบ้านยี่สิบหลังนะครับ โอ้ดูครับ หล่อมากพายงาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ค่อยส่งลิงก์ให้อ่าเดี๋ยว
ไหนอันไหนช้าง นี่ ตำรวจเอากล้องพี่ด้วยเอากล้องพี่ด้วย
มาด้วยกันแล้ว หนึ่งสองสาม
อ่านี่ครับ
อันนี้อันนี้ช้างของแท้เห็นไหมนะ
<laughs>
สวยสวยสวย งานสองฝั่งเลยค่ะ จับงานสองฝั่งเลยเฮียอ่า อุ้ย
ลุกเลยอ่ะ
ฟานถ่ายไหมลูก เดี๋ยวแม่ถ่ายให้เออให้พี่พาเราถ่ายไปก่อนนะ เอายังพี่สวยอ่ะ แล้ว ของพี่ตั้มถ่ายใหม่ไหมคะเมื่อกี้มันเบลอร์ค่ะ ตันถ่ายไป
อ่า
อีกคนนึงค่ะอีกคนนึงให้ให้ก่อนก็ได้ ให้แม่ตั้งกล้องนี้ให้
ก็ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นเสร็จพิธีแล้วนะครับ ทีมช้างของเรานะครับก็จะได้เดินทางกลับบ้านครับ นี่นะครับก็มี พายทองคำนะครับพายงามพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับ ก็จะได้เดินทางกลับนะครับก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้กับทีมงานเรานะครับแล้วก็ครอบครัวทีมช้างเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ ก็ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปเลยจ้ะ อ่าครับ บ๊ายบาย
กลับบ้านแล้วครับ
It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money.